ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจงดีโตอิมนะคะ จากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเอ่อตอนแรกที่ได้รับการติดต่อค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ภูมิใจค่ะที่จะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณาจารย์แล้วก็บุคลากรวิทยาลัยรัตนโกสินทร์นะคะ ในเรื่องของการที่จะทำการเข้าใจตัวเองค่ะ แล้วก็ดึงศักยภาพของตัวเองมา แล้วก็เข้าใจผู้อื่น เพื่อที่จะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็มีความหมายค่ะ วันนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าทั้งทั้งผอ.นะคะ ผู้บริหารคณาจารย์ แล้วก็บุคลากรของวิทยาลัยค่ะ มีการให้ความร่วมมือ แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม แล้วก็ทำประสบการณ์เรียนรู้ร่วมกันค่ะ อันนี้มีคุณค่าและมีความหมายมากค่ะ สิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะให้ผู้บริหารบุคลากร แล้วก็คณาจารย์นะคะของวิทยาลัยค่ะ มีก็คืออันที่หนึ่งเลยคืออยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ก็คือหาตัวเองให้พบค่ะ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม แล้วก็คุมตัวเองให้อยู่ค่ะ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่อย่างอยู่รอด อยู่ร่วม แล้วก็อยู่อย่างปลอดภัย รวมถึงสร้างห้องเรียนที่มีความสุข แล้วอาจารย์เชื่อมั่นค่ะว่าทุกๆท่านมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาศักยภาพนี้ แล้วก็ใช้ศักยภาพของตัวเองที่มีอยู่อะค่ะทำให้เกิดประโยชน์ต่อห้องเรียน แล้วก็สร้างห้องเรียนที่มีความสุขและมีความหมายกับนักเรียนแล้วก็นักศึกษาต่อไปค่ะ